พี่ชื่ออลิสาพุธวันประทีปนะคะ มาจาก6/1ก็พี่สอบติดคณะวิศวะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสาขาเทคโนโลยีอาหารค่ะ
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
โครงการอะไรคะ
โครงการสัญจรประเภทกค่ะ1 ใน 10ของโรงเรียนค่ะ
อืม ค่ะ
ก็พี่สอบสัมภาษณ์ใช่ไหมคะก็พี่ก็จะถามว่าเออเนี่ยครอบครัวทำงานอะไรก็ถามในชีวิตประจำวันว่าอยู่เรียนอะไรยังไงยังไงแต่ว่าเวลาเขาถามอะค่ะคือเขาถามใช่ไหมคะพอพี่ตอบยังไม่เสร็จเขาจะแตกคำถามใหม่เลยคือพี่ก็ไม่รู้ว่าที่เขาแตกเขาต้องการทดสอบอะไรหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดเขาถามใหม่พี่ก็ตอบคำถามใหม่คำถามเก่าก็ทิ้งทิ้งไปเลยค่ะ
แล้วตอนสอบข้อเขียนนี่สอบวิชาอะไรคะ
ก็ สอบวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะและก็เลขค่ะโดยเฉพาะโอ๊ยขอบคุณค่ะ โดยเฉพาะ วิชาฟิสิกส์นะคะพี่ก็ทำไม่ได้พี่ก็มั่วค่ะได้สองข้อค่ะ พี่ก็เดาค่ะ
ค่ะ
ก็
แล้วค่ะแล้วตอนนี้ก็คือผ่านการสอบสัมภาษณ์แล้ว
ผ่านแล้วค่ะ
ยืนยันสิทธิ์แล้ว
ยืนยันแล้วค่ะ
จ่ายเงินค่ายืนยันสิทธิ์ไป
7,950 บาทเท่ากับจำนวนเลยค่ะ
ค่ะก็ไม่ตัดสิทธิ์แอดมิชชั่นกลางและตอนนี้รอลุ้นสอบตรงของอะไร
ไม่ค่ะ ธรรมศาสตร์ที่เดียวกับมาริสาค่ะ
อ๋อ
แต่คนละสาขาค่ะ
ถ้าได้ธรรมศาสตร์นี่ก็ทิ้งศิลปากรทันที
ไม่เอาค่ะ
<laughs>
ก็ อย่าง
นี่ถ้าศิลปากรตามมาดูนี่สงสัย <laughs> สงสัยเดี๋ยวไม่ถามดีกว่า <laughs> ค่ะ
ก็อย่างแรกนะคะพี่ขอฝากไว้ก่อนคือตอนแรกที่พี่โดนถามเขาก็จะถามว่าเนี่ยคณะที่เราเข้าอ่ะมันสามารถเอาไปช่วยอะไรให้กับประเทศชาติได้มั่งอะค่ะน้องก็ต้องตอบให้มัน ตามใจเลยค่ะ <laughs> ก็ตามสบาย ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ